โอ้มาเบิ่งเห็ดผึ้งนกยูงครับโอ้ยางงามเลยเพีย ว้าดอกนี่ไหม สิบสามสิบก็ดอกคนนี้ครับมูเนี่ย โอ้เพียอีกครับ อืมแต่ละดอกเนี่ย สวัสดีครับผมกลับมาพบพ้อกับลูกจ้างอิสระอีกคือเก่า เห็ดดอกแรกเขาเป็นเห็ดก่อแดงใหญ่ครับ หมายของเขาก็อยู่เขาวังเหยอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิครับ มื้อนี้ก็ตรงกับเช้าวันที่ยี่สิบมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ โอ้ เห็ดก่อแต่ละดอกนี่หน้าแตกหมดแล้วครับนี่ แล้งหลายฝนบ่ตกหลายมื้อหรอ ครับดอกน้อยบ่เอา เห็ดผึ้งขาลายครับ ดอกน้อยๆ เห็ดผึ้งนกยูงครับ โอ้เบิ่งเห็ดก่อบานนี่ครับบานบางใหญ่เลย โอ้ท้องขาวจั๊วะอย่างงามเลยครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับมื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกันตอนเช้าๆนะครับมื้อนี้ก็ตรงกับเช้าวันที่ยี่สิบมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับหมายก็ยังเป็นเขาบังเหยอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิล่ะครับหมายเก่าหมายเดิมที่เขาเคยมาล่ะครับเบิ่งผลงานที่หาขึ้นมารอบเช้าเป็นเห็ดก่อดอกบานๆครับมื้อนี้เนาะเขาเว้นไว้มื้อนึงก็ส่วนมากก็จะเป็นดอกบานครับถ้ามาเก็บทุกมื้อมันก็บ่ได้เห็ดเนาะมันก็ห่างครับเขาก็เลยจำเป็นต้องเว้นมาหาแน่ครับช่วงนี้ก็ได้นี่แหละครับผลงานจังใดก็ลุ้นไปนำกันครับมื้อนี้ว่าเขาสิมีความหมานมาฝากพี่น้องหลายซ้ำใดเนาะครับเนาะช่วงนี้ก็เป็นช่วงเห็ดห่างครับช่วงเห็ดไว้ล่ะครับไปครับลุ้นไปนำกันเลยครับเบิ่งเห็ดรอบเช้าของเขาเลยครับยังเป็นเห็ดก่อคือเก่าครับเห็ดก่อบานๆคือเก่าโอ้มาเบิ่งเห็ดผึ้งนกยูงครับโอ้ยางงามเลยเพียอือแต่ละดอกเนี่ยโหหมู่นี่จักดอกเนาะเนี่ยเขาเคยได้ถึงยี่สิบสามสิบกว่าดอกคนนี้ครับหมู่เนี่ยอืมหลายดอกแล้วหามีก่อนอืมดอกน้อยครับดอกน้อยก็ต้องเอาอืมหมู่นี่ไหมครับเบิ้งอู้ดอกน้อยๆก็มีเนี่ยบ่เอาดอกเอาแต่ดอกพอเอาได้เนาะครับเนาะ อืม อีกบ่ เบิ่งไปนำกันครับ โอ้หมู่นี่ใหญ่เติบอยู่ครับมื้อนี่ อีก ว้าดอกนี่ไหม จ้ะ อืมดอกน้อยก็มีครับเนี่ย ติดกันมา อืม ว่าสิบ่เอาดอกน้อยติดกันมาซ้ำ อืมดอกน้อย ไปครับหาเบิ่งไปอีกเรื่อยๆเนาะบุละ โอ้เพอีกครับบางหันเฮาเฮาบ่เห็น อีกสี่ดอก หมู่เดียวได้ครับเนี่ย หูสุดยอดเลยครับนะหูหมู่เดียวครับ อย่างงามเลยหมู่เนี่ย ไปครับลุ้นนำกันต่อไป เห็ดเผิงแดงครับ เห็ดผึ้งนกยูงอีกครับ เห็ดเผิงแดงครับ บ่แม่นเห็ดผึ้งนกยูงเด้อเนี่ย เห็ดผึ้งนกยูง อืมบานเหรอครับ อืม เผิงนกยูงหัวเขียวครับ เห็ดเพิงส้มครับ มาเบิ่งห่มใหญ่ของเขาครับสิได้จักดอก ดอกแรก อืมมาเบิ่งเห็ดดอกนี่ครับเนี่ยดอกน้อยๆนึงเนี่ยบ่เอา เอาไว้นี่แหละครับดอกเนี่ยพี่ดอกเขาเสียวเบิ่งโอ้บานเปิงเซิงเลยครับ ก็กะงามอยู่ อือหือ มาลุ้นพ้นน้อยน้ำกันครับ ว่ามื้อนี้เฮาสิมีบ่ สิได้จักดอกบ่ เห็นแล้วดอกหนึงครับ บานหนึง อืม ได้แล้วบานหนึงละ อืมเป็นหยัง โอ้นี่อีกบานหนึง เอาได้บ่เนี่ย โอ้ เอาไว้เฮ็ดเชื้อซะเนาะครับเนาะ ครับเขาก็สิห้อยเชื้อไว้ เพื่อว่างวดหน้าสิออกหลายกว่าเก่าเนาะครับเนาะนี่ละ ไปรุ่นต่อไป แต่เก่าออกอยู่เนี่ย บ่มี ตรงนี้โอ้ พี่ บานหนึ่งครับ อืม ได้สองบานอยู่ รอเบิ่งอีกก่อนยังบ่ทันได้รอบ หมดละครับพ้นน้อยได้สองบานครับเราก็เฮ็ดเชื้อไว้ดอกหนึ่งเนาะครับเนาะนี่แหละครับผลงานพ้นน้อยมื้อเนี่ย อืมเห็ดหน้าขาวงามๆเก็บเอาก่อนครับ นี่แก่แล้วบ่เอา มาเบิ่งผลงานการเลาะโคกของเขาสำหรับมื้อนี้ครับ นี่ สำหรับมื้อนี้เฮาหมานก็ยังเป็นเห็ดก่อแดงใหญ่คือเก่าล่ะครับมื้อนี้ก็ได้เนาะ ส่วนมากจะเป็นดอกบานๆแล้วเนาะครับเนาะนี่ครับเบิ่งเห็ดก่อแดงใหญ่ บานเปิ้งเซิงอยู่ครับแต่ว่าก็ยังงามอยู่เนาะครับเนาะนี่ล่ะแล้วก็มาได้เห็ดผึ้งนกยูงอีกครับได้อีกหมู่นึงใหญ่เลยครับหมู่น่ะเนาะหมู่น่ะก็หลายดอกอยู่ครับเนี่ยกำลังออกใหม่ๆเลยครับเนี่ย แต่ว่าก็ย่างหาเบิ่งอีกก็บ่มีครับออกอยู่ดอนเดียวแค่นั้นแหละเห็ดผึ้งนกยูงอ่ะดอนอื่นบ่ออกเลยครับ ก็ได้เห็ดผึ้งนกยูงแล้วก็ได้เห็ดผึ้งแดงแล้วก็ได้เห็ดก่อแดงใหญ่ครับ มื้อนี้ก็มีความหมานก็ประมาณนี้ล่ะเนาะครับเนาะก็ถือว่าหายากอยู่ครับเห็ดสำหรับมื้อนี้เนาะสำหรับท่านใดที่บ่ฮู้โคกอยากมาหาก็ยากอยู่เด้อครับช่วงนี้ก็อย่าฟ้าวมาเพราะว่าเห็ดมันอยากห่างคักอยู่ครับสำหรับท่านที่ฮู้โคกก็พอได้เก็บได้เล็มพอได้แกงอยู่ดอกเนาะครับเนาะเอาละครับสำหรับคลิปนี้เฮาก็มีความหมายมาฝากพี่น้องเฮาซ้ำนี้แหละครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมา พบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ